ผิวกระดูกมันแคบมาแล้วก็หมอนกระดูกโดนดันออกมาจน ออกมานอกข้อจนเกือบหมดแล้วอะ ฉีดยาเข้าข้างในนะหัวเข่า
ทั้งสองข้างอะประมาณสองสามบอกว่าก็ระยะสี่
เลย ระยะสี่เหรอ น่าจะเข้าสี่แล้วล่ะเห็นด้วย บางรายถ้าลดน้ำหนักได้อาจจะถึงขั้นไม่ต้องผ่านะ ผมว่าใกล้เคียงกัน ก็มีการอักเสบในข้อเยอะเหมือนกันนะข้างนี้
ที่ปวดคือปวดด้านใน
ด้านในอ่ะใช่จะมีเยื่อบุอักเสบมาก อันนี้อยู่ระยะ ก็คือใกล้ๆสี่อ่ะเห็นด้วย สามบวกไอ้สี่ สองข้างเลยแต่มันอักเสบ แนะนำฉีดเกล็ดเลือดนะแปดถึงสิบครั้ง
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ